มุจิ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 สวัสดีผม จีอา สิบสาม ว่าไงทุกคนคิดถึงเปล่าคิดถึงกดไลค์ด้วยนะ เอาล่ะวันนี้เราอยู่ใน อ่า Lucky Block ละกันนะทุกคน อ่ะเรามีกล่องโคตรเยอะอะดูดิโอ้หกสิบสี่กล่องหกสิบสี่กล่องนี้ไปทำอะไร ก็เอาไปสู้กับ <coughs> ทุกคนเห็นได้ไหมมีคนโดนขังมาทุกคน <laughs> เอาล่ะเราเปิด Lucky Block เสร็จเดี๋ยวเราจะปลดปล่อยนายนะเข้าใจเปล่า อืม โอ้ยเฮ้ยมันตอบรับเราว่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราเปิด Lucky Block ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ไปไปปลดปล่อยนายด้วยการ <coughs> กดระเบิดอีกทีนึงโคตรโกงอ่ะ จีสามเป็นตัว ตัวตัวดีหรือตัวร้ายเนี่ยผมเป็นตัวร้ายทุกคนเอาล่ะเปิดกล่องดีกว่ามาอีกกล่องหามาถึงก็ได้ของดีเลยนะโอ้ได้ของดีด้วยสุดยอดเลย โอ้ shit วัฟเฟิล ชิบหายแล้วชิบหาย เราจะตายหมดเลย ไม่โอ้โหมาถึงก็เปิดได้ creeper เลยบ้าบอกคอละครังแป๊บหนึ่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 ง นี่แน่โอเค มาอยู่ในส่วนหนึ่งของร่างกายฉันซะ อู้หู ต่อไปโอ้หวังว่าเราจะได้ของดีๆบ้างนะทุกคนอือ Ender กล่อง Ender ไปทำอะไรไป จบเกมหรือไงบ้าบอ เอาละเราก็ได้ของมารัวๆเลยฮะแต่ว่ายังไม่มี ว้าวลามะเต็มหมดเลยไม่ได้ของดีเลยทุกคนดูดิเออมีใครมีสูตรดีๆบ้างเนี่ยฮะฟางว่ะฟางว่ะเอาไปทำของกินได้สวยงามเปิดตรงนี้ดูเปิดตรงทรายกรวด โอ้ ของดี ขุดทองก่อนเลยแล้วกันเอ้ยไม่ได้ดีกว่ามันเป็น เป็นสโตน นี่ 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 นี่ของโคตรเยอะ อือหือเยี่ยมอิ่มครับทุกคน อิ่มหนำสำราญเอาล่ะพอละ เปิดตรงก้อนกรวดโคตรดีอะดูดิ lucky point ด้วยนะโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรามีกล่องเก็บกล่องก่อน โอ้โหทุกคนผมว่าของโคตรดีปะ โคตรดีอะดูดิมี ที เอ็น ที ด้วย redstone lucky โอ้โห lucky bow lucky bow โอ้ของดีเยอะเหล็กสวย เอ่อ โอเค หมดแล้วใช่ไหมของดีน่าจะหมดแล้วนะทุกคน ปุ่มด้วยอะปุ่มเก็บเก็บไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน อ่าดาบเอ้ยดาบต้องพกไว้ว่ะเผื่อมีศัตรูตัวฉกาจ โผล่มา อ่ะ ของของโคตรดีเอ้ยเดี๋ยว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  กินยาได้ไหม กินสักขวดหนึ่งแล้วก็เปิดเผื่อเราจะโชคดีบ้างกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะมา เอาละ นี่ไงโชคดีไหมล่ะ โอ้โชคดีจริงด้วยครับได้เอ่อ เลือดไม่ลด เปิดมาโอ้โหเกาะทองเกาะม้าทองเกาะม้าเพชร ยาอะไรอะ โอ้โห hero potion ทุกคนโคตรดีโคตรเยี่ยม โอ้ของมาอีกแล้วเยอะมากเลย hero potion สองอัน เก็บก่อนเก็บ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 มามาดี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 ฆ่าลามะก่อนตัวหนึ่งเพื่อโชคที่ดีขึ้นกล่องที่ห้าสิบสามโอ้โห อี เอ็กซ์ พี เต็มไปหมดเลยสวยงามทุกคน กล่องต่อไป เฮ้ย lapis โคตรเจ๋ง ได้ lapis หนึ่งบล็อกด้วยทุกคนโคตรดีอะ โอเคเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ โอ้ โอ้โห diamond อยู่ด้านบนแต่ว่าเรา diamond เรามีเยอะแล้ว โอ้ย เปิดแล้วกล่องระเบิดเฮ้ยแล้วตายจากตรงที่อ๋ออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเคโอเค ไม่ไกลมากไม่ไกลมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเปิดตรงนี้ก็ได้อะไปเฟิร์สมา ชุดเดียวเปิดเลย เปิดเลยไม่ต้องกลัว ไม่เปิดเปิดเองเลยถ้าเกิดระเบิดขึ้นมานี่สวยนะทุกคนเฮ้ย ของทองสวย โอเคใส่ของทองก่อน โอ้โหของเพชรโอ้เชิดมาอีกแล้วทุกคน ลามะ ถอยไป โอ้โหระเบิด ตายกันยกขโยงเลย เปิดอีกเปิดอีก hero villager โอ้โหเอาเพชรมาแลกดาบฮีโร่ได้ โอ้ my god โคตรดี เปิดไปอีก หัว หัวกะโหลกเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ของเบเบเฮ้ยดาบ lucky sword โอ้โห ทำอะไรได้อะ ฟันแล้วแบบดูดิเฮ้ยทุกคนผมได้ดาบโชคดีว่ะโอเคสวยเลยของดีมาก ได้ม้าด้วยโอเค ของดีครับ iron มาแล้ว pickaxe iron กับดาบ iron โอเค ก็ จังหวะนี้เราก็รู้สึกว่าเราโชคดีแล้วทุกคนนะ โอ้โหหมูด้วย แล้วก็มีวิลเลจอยู่ข้างบนด้วยดูดิมีชาวบ้านอยู่ข้างบนให้ตายสิ มามามาโอ้ของดีมากเลยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าสมมติว่าเรา เราไม่มี pickaxe เหล็กนะโอ้โหโคตรสวยอะ ออกไปก่อนไหมแล้วค่อยเปิดหรือว่าเปิดก่อนแล้วค่อยออกเอาไงดีทุกคนเฟิร์สอยู่ข้างในเปิดมาโอ้โหของกินเยอะมาก มีไหมเปิดมาเป็นธนูเราได้อย่างเนี้ย lucky bow ได้มาแล้วอันหนึ่งนะทุกคนนะ เปิดมาอีกโอ้โหเกาะเพชรว้าว hero armor เยี่ยมเลยโอเค หมวกเขาเรียกอะไรหมวกเอ่อหมวกเหล็กเออหมวกเหล็ก อือของเต็มแล้วครับทุกคน <laughs> ของเต็มแล้วโอเคอะไรทิ้งอะไรไม่จำเป็นไปก่อนนะ อ่ะ เปิดมาอีกโอ้โห เบ็ด เฟิร์นอยู่แกะไปนะ พี่จีอา หาของกินก่อน Hero Potion วิบเรามีเยอะมากเลยอะใช้สักอันปะ ใช้สักอันนะ อืมดูครับ stat บวกเยอะมาก เยี่ยมจริงๆ เขาเรียกว่าทดลองใช้โอ้โหมาอีกแล้วนี่ไงกล่องเพชร โอ้โหมาอีกแล้วนี่มันพีระมิดโคตรโชคดีนี่หว่าทุกคนดูดิ เยี่ยมไปเลยนะ เยี่ยมจริงๆ lapis เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ได้เอ้ยกระโดดสูงมากอะ มา ขอหน่อยสิ กล่องเพชร โอ้กระโดดลงมาขนาดนี้ก็ยังไม่เจ็บอะทุกคนดูดิ โคตรดี อึ๊บ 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 อึ๊บโอเค โอเค เอา ตีกล่องเพชรมาก่อน เยี่ยมกล่องเพชรกล่องทอง ว้าวโอเคเปิดตรงนี้ต่อครับ โอ้โห เฮ้ยผมโชคดีจังวะนี่มันกล่อง lucky ศูนย์จริงๆนะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยโคตรของโคตรดี อืมอันมาเหล็ก ของ โอเค เพชรกับทองต่างกันต่างกันแค่ไหนวะ armor สอง armor สองเท่ากัน เพราะทั้งเพชรทั้งทองอ่ะโอ้โห ที่เกี่ยวข้าว diamond ด้วยนะเจ๋ง obsidian ด้วยนะเจ๋ง ของเต็มมากเลย เอาของแบบดีๆไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะของเยอะมากเลย ไปไปไป เรามีดาบ lucky sword แล้วก็เอ่อ bow bowing sword คนคิดดูว่า ผมโชคดีแค่ไหนครับตรงนี้ที่เราตายล่าสุดเลยด้วยว่ะ เละเป็นขี้เลยเอาละไหนเกาะเก็บ อันไหนที่มันน่าสนใจผมเก็บแล้วกันนะ อ่าธนูมีสองอันแล้วเนี่ย เฮ้ยเผื่อสู้กับมอนโอเค diamond ของกินของกินใช่ของกินเก็บไว้ เกาะเกาะ แล้วก็ แค่นี้นะอ่ะไปเก็บของมาแล้วรอบนี้หวังว่าตัวจะไม่เต็มนะ ได้ปลาครับ ของครับโอ้โห lucky block ยักษ์ใช่ไหมเนี่ยใช่แหละทุกคนดูดิโอ้ lucky block ยักษ์มาลองเปิด lucky block ยักษ์กันว่า เราจะโชคดีแค่ไหน ขน่อยหน่อยหน่อยหน่อย กินข้าวก่อนท้องอิ่มเขาบอกว่าดวงจะดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเปิดแล้วเหรอเชิดรันรถ รามะแตกไปหนึ่งศพ อุ้ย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  เอ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหาย ชิบหายแล้ว แป๊บนึง โอ้ ไม่มองไม่เห็นอะไร โอ้โห มืดด้วย โอ้โห นู่นครับจุดที่เราตายล่าสุด โอเค มา โอ้โห guardian เยอะขนาดนี้เลยเหรอ บ้าบอ เราอะไรไปสู้เนี่ย ของกินก็แทบไม่เยอะ มามามาลองสู้ดูนะ ได้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง นี่ โอ้โห ไม่ไหววะวาฟเฟิลแตกเหรอ วาฟเฟิลแตกเพราะ guardian เหรอ ไม่นะ โอเค เราฟันแล้วไก่โผล่มาครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ยมันโหดอ่ะ มันโหดจังไง โหดจังไง ไม่สู้ดีกว่า มืดด้วย มองไม่เห็นด้วย เปิดใกล้ๆ โอเค ตรงนี้ สวยครับ ยา ยาเยอะมากเลยอ่ะ โชคดีมากขึ้น โอ้โห โอ้โห เอาหมดยัง หมดแล้วนะ โอเค อืมดูครับ เรามียาดีๆหลายอันมาก poison poison พิษ jump boost นี่คือยาแห่งความโชคดีชัด โอเค เราก็เปิดกล่อง โอ้เรากินบอกจักอีกแล้ว แต่ผม โอ้โห ของดีครับ เยอะมากเลย คิดว่าจะโชคร้ายนะ นี่เราเก็บเพชรเก็บทองมา เอมเบอร์ลของโคตรดี หมดยังเนี่ย โอ้ย มาจากไหน แป๊บนึง ขอเก็บของก่อน เอาดาบโชคความโชคดีไปกิน ดาบแห่งความโชคดีไปกิน โอเค อ่า jump boost โอเค ไอชาวบ้านฮีโร่ไปไหนแล้ว ผมมองไม่เห็นแล้ว ว่าจะเผื่อแลกของไง แบบว่าเราเอาของไปแลก เพราะว่าเรามีเพชรเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมเอาของเพชรไปไหนอยู่นู่น เผื่อหาชาวบ้านฮีโร่ อืม นี่ไงเพชร แต่เราไม่มีไม้ว่ะ ไม้หาไม้แป๊บนึง โอเค เจอไม้แล้ว นู่นๆอยู่ใกล้ๆ ปึ๊บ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  กระโดดโคตรสูงอะครับ มา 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 ใช้ขวดตีไม้ เลอะเทอะมาก นี่ไงเราได้กล่องคราฟแล้วทุกคน ฉันจะเอากล่องคราฟ โอเค ได้กล่องคราฟแล้ว โอ้ย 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 โอ้ โอเค โอเค เราจะเอาเพชรไปย่อย อ่า ได้มาสี่สี่ก้อน เรามีแค่เกาะฮีโร่เกาะอันเดียวใช่ไหม มันน้อยไป เราจะเอารองเท้าชุดเกาะมาให้หมดรอย หวังว่าชาวบ้านจะยังอยู่นะ ชาวบ้านอยู่บอแถวนี้บอโอ้ เชด creeper โอ้ระเบิด นี่ไง Get out of here โอ้โห ฟันแล้วติดไฟด้วย เยี่ยม Get out of here มันติด โอ้ยเกือบตาย ถอยมากัน อันนี้ปะไม่ใช่ ฆ่าหมูก่อน เพื่อได้ <laughs> เพื่อได้เนื้อหมูมากิน หมูไปเลยจ้ะ มาไปกินเนื้อหน่อย โอ้โห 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 ยิงเป็นธนู โคตรโหด เฮ้ย ชาวบ้านหายว่ะทุกคน ชาวบ้านฮีโร่หาย เออ หายจริงว่ะ หาไม่เจอว่ะ ใครเจอบอกหน่อย หายว่ะ เจอแต่ชาวบ้านธรรมดาที่มันขี่หมูตอนแรกอ่ะ เออ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยรู้ แต่ว่าไอชาวบ้านที่มัน อันเนี้ย เออ เนี่ย ชาวบ้านธรรมดาขี่หมูเนี่ย ไอ้เชี่ยชาวบ้านบอก ขากูเหรอ กูไม่ขายของให้มันหนึ่ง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 ก็ไม่เป็นไร อันนี้ปะ อันนี้มันการเดียนนี่หว่า ไม่เอา โอเค เหลือยี่สิบสี่กล่องว่ะทุกคน เปิดต่อ โอ้โห lucky block อีกแล้ว ไม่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  ถอยมาไกลๆก่อนเลย โอเค ถ้าเป็นเพชรอะไรเงี้ย เออ มันดีหน่อยทุกคน ไม่ใช่เปิดมาได้ระบงระเบิด กันง guardian อะไร โชคร้าย คนบ้าอะไรโชคร้ายจัด ว่าไหม ว่าไงซอเบ้ ว่าไง เอาดาบ lucky sword ไปกิน โคตรโหดอ่ะ โอ้ย โอ้โห ชิบหายทุกคน โอเค แล้วขุดได้ไหมเนี่ย อะไรไม่รู้ อยู่ตรงนี้ เออ ตาย ตายแน่ๆเออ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 มีวิธีรอดไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันมีแหละ มีแหละ เออ แต่ แต่ แต่ตายก่อน โอเค เราตาย เราตายไปสามรอบแล้วเหรอ บ้าบอ หวังว่า นี่ไง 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 โผล่มาแล้ว นี่ไง อืม pickaxe ฮีโร่ อยากได้ชุดเกราะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค โอเค end game เลยไหม ไปข้ามก่อนเลยไปทุกคนฮะ วันนี้ โอ้โห ชาวบ้านฮีโร่โดนฟ้าผ่ากลายเป็นแม่มดฮีโร่ไปแล้วเหรอ เฮ้ย มันสู้เราอะ มันสู้อะ สู้เหรอ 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 มาดิ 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 โอ้โห มาดิ มาดิครับ มาดิครับ มาดิ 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 เฮ้ย มันอืดจัดเลยอะ เฮ้ย เลือดมันเยอะจัดเลยทุกคน โอเค ตายสักที โอเคถอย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 เดี๋ยวตาย เฮ้ยมันมีอ๋อ skeleton โอ้ไม่นะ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  sorry โอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยอืม โอเค ต่อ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 เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ลามาอีกแล้ว เปิดมาเป็นธนู lucky bow ใช่ไหม ใช่แน่นอน lucky bow อีกแล้วโอเค ของโชคดีเราเยอะมากครับ นี่ ฟันแล้วติดเลือดเด้งอย่างเงี้ยชอบมากเลย ซอมบี้มันเยอะจังวะแถวนี้ โอเค เปิดมาเป็นถังน้ำ ใช้เอาไว้สู้ได้ป่าวะได้นะ พวกถังนงถังน้ำอะไรพวกเนี้ย อะไรถอยไป ถอยไป ติดม่านหมอกไปดิ โอ้โหมีสมองโผล่มาด้วย แปลกๆนะมีสมองโผล่เฮ้ยนมแก้บัฟดิแก้ดีบัฟได้ โอเคเผื่อเอาไว้ใช้ อ่าเปิดมาได้ลาพิษเปิดมาได้ กระดูกลอยได้โอ้มันโผล่มา เรายิงได้ไหมยิงไม่ได้เพราะไม่มีลูกธนู เดี๋ยวเราจะโยน lucky sword ทำไม อืมเอามาติด ติดไฟด้วยเออยังยังเออทุกคน โครงกระดูกลอยได้มันลอยอยู่นั่นเห็นไหม โคตรน่ากลัว น่ากลัวปะ เออว่ะ มาเปิดต่อครับ นี่โชคดีรัวๆดาบ ดาบทองดาบเพชรมาแล้ว ดาบเพชรกองมาอือหือ ดาร์กบูทอือหือ โอ้โหอย่างอื่นไม่รู้จักเลยหลายอย่างมาก แล้วก็ กดชิปอือหือ นี่มันกระดาษออฟนี่หว่าใช่ไหม อะไรวะ เฮ้ยใครรู้บอกได้นะกระดาษเนี่ยไม่เข้าใจว่ะมันคืออะไรวะเดี๋ยวนะมันคือ yellow เอ่อ คือ เอาไปทำอะไรได้ อืม อ๋อไปชา ไปคาชุดฮีโร่โอ้โห บ้าบอ อันนี้ก็ not เดี๋ยวนะ not blue ใช่ไหม not blue ใช่วะ Not a box มันไม่มีให้ค้าหรอไออันเนี้ย not a box โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมมาแมงมุมแมงแมงแมงมุม เฮ้ยเรามีดาบใหม่แล้วนี่หว่าใช้ดาบใหม่ดีกว่า ไอพวกคราฟชุดฮีโร่นี่มันยังยาวไกลนะทุกคนผมยังเปิดไม่ได้ของดีขนาดนั้นนะ กล่องสปอมบ๊อบโอ้สปาวสปาวไข่ออกมาไข่อะไร อ่า มาดิเจอดาบดีๆหน่อย ดาบฮีโร่มาหน่อย ดาบฮีโร่มาดิ โอ้ย มาดิดาบฮีโร่มาดิ มาดิ มาดิ อืม เฮ้ยชาวบ้านฮีโร่มาอีกแล้วอ่ะ ทุกคนผมได้ของดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์รองเท้าเรามีแล้วเนาะ แล้วก็เอากางเกงมาเลย กับหมวก โอ้ย ซอมบี้ตาแดงมาเชียวนะครับ สงสัยไม่ได้นอน ชาวบ้านไปไหนแล้วอย่าวิ่งหนี โอ้อยู่นี่ไงสวัสดี อือโอเค ถอดกางเกงก่อนนะฮะ แล้วก็รองเท้าเราก็ดีอยู่นะดูดิ แต่มันก็ อืม ก็ดีครับดีดีดี เฮ้ยแต่เพชรเราหายหมดเลยว่ะ เฮ้ย แค่กางเกงอันเดียวเหรอบ้า เฮ้ยเพชรอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ กำลังจะถามเลยว่าเพชรหายไปไหน อ่ะเอาหมวกมาด้วย จะได้หมวกดีๆใส่ละ ไหน เป็นไง เซ็ตพันเซ็ตหมื่น เซ็ตล้าน โคตรเจ๋ง เออ เอาเพชรมานี่ก่อน ผมมีห้าสิบสามเพชรครับ เอารองเท้ามาด้วยดีกว่าไหนๆก็เป็นแบบเซ็ตพันละเอารองเท้ามาด้วย อ้าว เอ้ย ชาวบ้านหลบไปฉันช่วยเอง ฉันขอลูกธนูสวยงาม ฉันเอ่อ ฉันฉัน ฉันมีของเยอะมากเลย มีของกินไหม เอมเมอรัลแลกของกินได้ขนมปัง ทำกินพาย ขนมปังมา ขนมปังเราก็ได้มีกินแล้วนี่ เออ เอาพายมาเผื่อไว้กินในในอนาคตชาตินี้หรือชาติหน้าไม่รู้เหมือนกัน กระเป๋าผมเต็มครับ เหลือห้ากล่อง มาเปิดแล้ว อืม ทองโอ้ยสมุดเดนชาร์จแต่เรามีเหล็กไหมมีเรามีเหล็กนี่ เออดี โอ้โห ออฟเยอะขนาดนี้รู โอ้เชิตฉันตกลงมาในหลุมอีกแล้ว ไม่นะ หวังว่าพรุ่งนี้จะเช้าเลย อ้าว อ้าวอ้าว ตายปล่อยฉันตายปล่อยฉันตายเถอะปล่อยฉันตายเสียเถิด แต่ว่าเราเรารอดมาได้นะฮะ เรารอดได้นะเนี่ยเออรอดได้รอดได้ โอ้โห โอ้โห จะขึ้นไปยังไงล่ะทีเนี้ยกดขึ้นไปเหรอได้นะ ใช้วิธีโบราณ <laughs> วิถีโบราณ เอากำแพงมาเป็นบันได
Later.
อืมยามเช้านี่มันดีจริงๆเอาล่ะทุกคนเราจะมาปลดปล่อยเจ้าซอมบี้ mutant ตัวนี้แล้วกันนะ ก่อนจะปลดปล่อย ก็ เราจะใส่ยาให้ตัวเองให้หมดก่อน ใส่ยาใส่ยาใส่ยาคือกินยาแหละมา กินให้หมดเลย เอาชิบหายแล้ว <laughs> กินยาพิษทำไมเนี่ย เอ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่าบวกโชคดีด้วยอ่ะ อ่า เออเออเออ เผลอกินยาพิษเอ้ยเรามีนมนี่ว่ะ เออกินนมก่อนแล้วกันนะ ปั๊บหายหมดเลย บ้าบอ พี่จีอาทำอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โคตรเอ๋ออะ เอาฟางไว้ก่อนอ่ะได้ขนมปังแล้วจะกินยาซูเปอร์ฮีโร่ กินแล้วเป็นซูเปอร์ฮีโร่อ๋อฮะ แล้วก็ ยาซูเปอร์ฮีโร่มีสองอันน่ะใช้อันเดียวก็พอนะ จริงๆคิดว่า กะว่าจะ craft ที่ตีเหล็กเนี่ยทุกคน พลังนี้ไว้ใส่กับธนูป่ะใช่แล้ว โอเค ทีนี้เราก็ได้อาวุธที่แข็งแกร่งมา แล้วก็กินฮีโร่ไปอีกอันนึงโอ้โหดูดิ <laughs> ทุกคนผมกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เอ้า แป๊บนึง
เออ
เลเซอร์กลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคนมา พร้อมยังพร้อมแล้วนะ เอ่อน้ำยาโชคร้ายเอาไปกินโอ้ยกระโดดสูงไปครับ เอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกิน แล้วก็อ้าวนายก็ออกมาได้อย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราจะ มันออกมาแล้วครับทุกคนแต่เราก็จะเปิดให้เขานะฮะ อ้าว ขอ redstone หน่อยอ้า อ้าวโอ้โอ้ที่เปิดเสียไม่เป็นไรนี่เรามีธนู ยิงไปก่อน พอละหมดละธนูเราหมดแล้วสามดอกนี่ไงฟันไปดิฟันไปดิ ฟันไป ฟันไป easy easy ขอน้ำยา โชคดีหน่อยน้ำยาโชคดีโชคดีโชคดีโชคโชคจงมาโชคจงมาโอ๊ยเรามีม้าด้วยทุกคน เออ ขี่ได้ปะ เออขี่โอเค มา นี่ไง อ้าวเฮ้ยมา จะขี่ม้า มาส่งเมือง โดนสะท้อนครับแค่โดนสะท้อนมันก็จะตายแล้วทุกคนดูดิ เออ น้ำยาโชคร้ายน้ำยาโชคร้ายน้ำยาโชคร้าย กินก่อนหิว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  นั่นไงม้าเจอม้าครับเจอม้าแล้ว จุกจุกจุกคิง จุกคิง จุกคิง ขี่ม้าส่งเมืองมาดิมาดิอ้าวม้า ม้าแตกเลยครับแป๊บเดียวเอง เออเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ขอแป๊บนึงอ่ะ เราจะทำอะไรเด็ดๆให้ทุกคนดูครับหมาเรามีแล้ว อ๋อ sorry Beef sorry มา เข้ามาซิพนม นักรักข้างรักนักรักใช่ไหมไปกิน ไปกิน ไปกินนี่ไงโดนไปดีอิ่มอิ่มมาดีฟันดิครับฟันไปหนึ่งที ฟันไปอีกฟันไปอีกฟันไปอีก อ้า sorry เฮ้ยมันโกรธโกรธเหรอโกรธแล้วก็ฟันฟรี e sport ไปดิฟันฟันฟรี e sport โกรธโกรธเหรอฟันฟรี e sport แตกไปซะ เฮ้ย easy อย่างที่คิดนะโอ้โหดูดิผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยทุกคน ขนาดตัว ยังมองไม่เห็นเลยอะ <laughs> โอเคก็คลิปนี้จบไปแล้วนะครับก็เป็นได้ชุดแบบว่า full set เซตหมื่นมาในครอบครองนะ แข็งแกร่งมากสะท้อนด้วยอะไรด้วยอึดด้วยแข็งแกร่งด้วย นะก็ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีอย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe ไลค์แชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วอีกรอบหนึ่งบ๊ายบาย